ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านสุกี้ช้างเผือกนะครับ เป็นสาขาแรกในกรุงเทพที่บรรทัดทองนะครับโอ้คนอย่างเยอะนะฮะคิวนี่ก็คือแบบเกือบล้นถนนแล้วคิวข้างหน้าคิวข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ตอนนี้เวลาห้าโมงนะครับเขาเปิดห้าโมงพอดี แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มาเอาคิวกันตั้งแต่สี่โมงยี่สิบ สี่โมงครึ่ง สี่โมงสี่สิบ ซึ่งนัดอะมาเอาคิวตั้งแต่ตอนสี่โมงยี่สิบสามนะครับก็ได้เป็นคิวที่เก้านะครับมีสุกี้เนื้อหนึ่งร้อยสิบห้าสุกี้หมูน้ำแห้งก็แปดสิบเก้าสุกี้ราดข้าวหนึ่งร้อยสามสิบเก้า อืมเขาเริ่มผัดกระทะแรกแล้ว นี่ มาแล้วนะฮะสุกี้หมูเพิ่มเส้นนะครับ ราดน้ำจิ้มไปเลยอืม รสชาติที่คิดถึงผักกรอบหอมกระทะกลิ่นดีวุ้นเส้นหนึบ อืมอร่อยมากว้าว อืมอืม หมูนุ่มทุกอย่างดีมันเข้ากันมีความหวานนิดๆแล้วมีความเผ็ดเบาๆสตรีทฟู้ดเด็ดๆแบบนี้นะครับก็ต้องมีโคคาโคล่านะฮะป๊อก ชอบเสียงนี้จังเลยเขาคุมธีมนะสีแดงนะ อ่ะมาดูเนื้อกันนะครับ อืม เหมือนเนี้ยผัดมาหอมกระทะมากกว่านี้อีกเรื่องความหอมมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของการผัดแต่ละคนด้วยรู้สึกว่าอันเนี้ยหอมกว่าผักมีความแบบติดไหม้นิดนึงกว่าอะไรเงี้ย เนื้อก็นุ่มดีนะแบบไม่เหนียวแต่ว่าหมูจะนุ่มกว่าถามความชอบตอนนี้ชอบหมูมากกว่า อืมอืมอร่อย สุดท้ายก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ ก็ดีนะหอมกระทะไม่ไหม้แต่ว่า จะค่อนข้างมันหน่อยอืมอาจจะแบบว่าเส้นใหญ่มันก็มันอยู่แล้วแล้วอาจจะแบบใส่มันเยอะอะไรเงี้ยอันนี้จะมันๆหน่อย